L'occasion pour Griezmann. Griezmann. Les filets tremblent, c'est dedans.
สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผมแอมกัน พารีวิวกองกลางตัวรุกหรือกองหน้าตัวหน้าต่ำจากทีมชาติฝรั่งเศสครับ อองตวน กรีซมันน์ครับ อองตวน กรีซมันน์ครับมีส่วนสูงที่ 176 นะครับ อายุที่ถูกยกมาอยู่ในช่วงอายุ 27 นะครับ เท้าข้างถนัดคือเท้าซ้ายนะครับผม เป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ สโมสรปัจจุบันคือแอตเลติโกมาดริดนะครับ เป็นการ์ด Epic Big Time อยู่ในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคม 2018 นะครับ เป็นการ์ด Epic ที่ถูกยกมาอยู่ในช่วงนัดชิงฟุตบอลโลกปี 2018 นะครับ และการ์ด Epic Big Time นี้นะครับ ในนามทีมชาติก็สามารถเล่นในนามสโมสรได้นะครับ ก็คือแอตเลติโกมาดริดนะครับ กรีซมันน์นะครับมาในสไตล์ hole player นะครับ เป็นนักเตะที่วิ่งหาช่องได้ดีนะครับ หาพื้นที่เข้าไปทำประตูนะครับผม ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับ LWF CF SS AMF RWF RMF นะครับ มาในตำแหน่งหลักครับ SS นะครับผม สามารถเพิ่มตำแหน่งให้ได้นะครับ เป็นตำแหน่ง LMF นะครับ อองตวน กรีซมันน์นะครับ Overall Rating 98 นะครับ ถ้า Up Auto จะอยู่ที่ 99 แต่ Overall รวมทีมจะอยู่ที่ 105 เหมือนกันนะครับ Attacking Awareness เกมรุก 92 Ball Control การควบคุมบอล 95 Dribbling การเลี้ยงบอลด้วยความเร็ว 91 Tight Possession การเลี้ยงบอลปกติ 93 ค่าพลังตรงนี้สวยมากนะครับ เกมรุกกับการควบคุมบอลสีฟ้าเข้มสีเขียวเข้มเลยนะครับผม ค่าพลังสวยจัดๆเลย Low pass ครับจ่ายบอลสั้น 86 lofted pass โยนบอลยาว 82 ครับ Finishing จบสกอร์ 91 Heading โหม่ง 70 Set piece tackling ลูกตั้งเตะ 92 และ curl ความโค้ง 94 นะครับ ค่าพลังตรงนี้ก็สวยนะครับ ยกเว้นค่า Heading โหม่งจะอยู่ขั้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็มาดูค่าเกมรับครับ Defensive Awareness การเล่นเกมรับ 59 Tackling การแย่งบอล 63 Aggression ความดุดัน 71 มีความดุดันเล็กน้อยนะครับ และ Defensive Engagement การช่วยเกมรับ 76 แล้วก็การมีการลงมาช่วยเกมรับเล็กน้อยครับผมกรีซมันน์เดี๋ยวมาดูความเร็วอองตวน กรีซมันน์กันครับ speed วิ่งเร็ว 85 Acceleration วิ่งออกตัว 90 บวกโค้ชชาเบียลอนโซ 91 นะครับ Kicking Power ความแรงในการยิง 85 Jumping กระโดด 77 Physical Contact ความแข็งแรงในการเข้าปะทะ 62 Balance สมดุลการทรงตัว 85 และ Stamina ความอึดอยู่ที่ 86 นะครับ ค่าพลังตรงนี้ก็ยังสวยครับ ยกเว้นค่ากระโดดแล้วก็ค่าความแข็งแกร่งที่ไม่ค่อยสวยนัก แล้วก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับผม การใช้เท้าข้างไม่ถนัดของกรีซมันน์นะครับนานๆ ครั้งความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดครับปานกลาง ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอครับและความต้านทานการบาดเจ็บปานกลางนะครับกรีซมันน์นะครับมี booster สีม่วงชื่อ Le Petit Prince นะครับเอฟเฟกต์บวก3นะครับใน booster ก็จะแสดงผลไปด้วย Attacking Awareness ครับเกมรุก Low Pass จ่ายบอลสั้นครับ Finishing จบสกอร์และ Kicking Power ความแรงในการยิงนะครับ boost บวก3นะครับสำหรับค่าพลังพวกนี้ กรีซมันน์นะครับมีสกิล Double Touch ครับ Sombrero Acrobatic Finishing ครับ Heel Trick First Time Shot One Touch Pass ครับ Through Passing Pinpoint Crossing Outside Curler และ Penalty Specialist ครับ สกิลที่แนะนำในการเพิ่มให้กับกรีซมันน์นะครับ Long Range Curler Long Range Shooting Fighting Spirit Sole Control Flip Flap Low Lofted Pass Weighted Pass อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวทางในการเพิ่มสกิลนะครับ แนวทางในการอัพอองตวนกรีซมันน์นะครับ 7 4 10 10 8 นะครับ เป็นการลดค่าควบคุมบอลมาเล็กน้อยแล้วก็ค่าการจบสกอร์มาเล็กน้อยนะครับ ไปเพิ่มความเร็วสปีดต้น ยิงแรงแล้วก็balance ความอึด แล้วก็ค่าเกมรุกเพิ่มขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ผมเพิ่มค่าสปีดต้นให้กรีซมันน์มีความสปีดต้นอยู่ที่ 90 เลยนะครับผม แล้วก็ลดค่าควบคุมบอลมาเล็กน้อยนี่คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ ยังสวยๆอยู่ครับ
はい、よろしくお願いいたします。
อองตวน กรีซมันน์ร่าง Big Time ร่างนี้นะครับมาจากนัดชิง World Cup
さあ、ファーストハーフ見ていき ましょ
หรือฟุตบอลโลกปี 2018 นะครับที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ
う。グリーズマン
เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสพบกับโครเอเชียครับ เป็นนัดชิงฟุตบอลโลกนะครับผม เป็นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับชนะไปได้
ハーフタイムの交代は回数も含まれませんからね。
4 ประตูต่อ 2 นะครับ
積極的に交代してきましたよね。
และ 2ใน 4 ประตูนะครับ เป็นกรีซมันน์ทำประตูได้จากลูกยิงฟรีคิกครับ
システム変更も含めて注目ですね。
และลูกยิงจุดโทษเข้าไป
グリーズマン。
お願いします。
ทำให้ตัวกรีซมันน์เองนะครับ แล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสคว้าถ้วยฟุตบอลโลกไปครองเป็นสมัยที่
さあ、前半見ていきましょう。
2 ได้นะครับผม
シュート。このボールをカットします。
และกรีซมันน์ร่าง Big Time นะครับเป็นร่างแรกร่างเดียวที่เคยมาครับกรีซมันน์มีหลายร่างมากๆเลยนะครับผม
もう一度。このパス回し。グリーズマン。
ร่าง Big Time นะครับกรีซมันน์มีค่า Overall สูงถึง
ここはつながりません。
105 กันเลยทีเดียวครับ
グリーズマンへ。
มากับตำแหน่งอย่าง SS ครับ
グリーズマン。
กองหน้าตัวต่ำครับผม กับสไตล์อย่าง Hole Player นะครับ ผู้เล่นที่คอยวิ่งหาช่องหาพื้นที่ไปทำประตูนะครับ
グリーズマン。自分で行く。
กรีซมันน์ปกติแล้วจะมาตำแหน่งอย่าง
一人で行くのか。
Creative Playmaker กับ Deep Lying Forward ครับ
グリーズマン。
แต่พักหลังจะเป็นสไตล์
カマビンガ。
Hole Player นะครับที่มา
スルーパスを狙う。グリーズマンが受ける。
จุดเด่นร่าง Big Time นะครับจะมีจุดเด่นหลายค่ามากๆครับผม
一旦前を。グリーズマン。
ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกการเลี้ยงบอล
非常に楽しみですよね。
そうですね。
การส่งจ่ายบอล ความดุดัน ยิงแรง
リズムを刻む。
ความเร็วสปีดต้น balance และความอึดครับผม
シュート。さらに来る。
คือดีทุกค่าครับ
行くのか、
และกรีซมันน์นะครับเป็นนักเตะที่ควบคุมบอลการ control บอลดีมาก
ちょっと様子を見るのか、そのあたりのゲームプランも見ていきたいですよね。
ค่าพลังสูง 90 บวกหมดครับ
そうですね。
การควบคุมบอลน้องๆเมสซี่เลยครับผม
まずグリーズマン。キーマ
และยังมีค่าพลังการ
エンクンク。
見事このパス、
จ่ายบอลและโยนบอลยาวที่ดีครับ
上がってきますよ。
สามารถจับไปเล่นริมเส้นเปิดบอลได้ครับ
裏へ届くか。さあつながるか。
เพราะมี pinpoint crossing
このパスはシュート。
ね、
ค่าการจบสกอร์ก็สูงครับ
重要ですね。
ยิงคม ปั่นนอกกรอบก็ดีมาก คือเข้าเท้าซ้ายสังหารนะครับ
直接狙った。キープ。
เท้าซ้ายจบสกอร์ครับไม่แพ้เมสซี่เลย
チュアメニへ。
มีความดุดันเพิ่มเข้ามา
グリーズマン。
และยังยิงแรงอีก ยิงจังหวะแรกได้ดีนะครับ มี First Time Shot
この時間はフランス対ハート・オ ブ・インドロシア。
ทำชิ่ง 1-2 ได้ครับมี One Touch Pass แถมยิงไซด์ก้อยได้ด้วยมี Outside Curler ครับ
こちらの一戦、グリーズマン、
มีความเร็วและสปีดต้นที่ดีมากครับ balance ก็ดี
リベリー、グリーズマンへ、
มีความคล่องตัวสูงไม่ว่าจะล็อกซ้ายขวาพลิกตัว
チュアメニ、振り抜いた、
ก็พลิ้วๆเลยแหละครับ กรีซมันน์ร่าง Big Time ยังมีความอึดที่เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
コマン、グリーズマン、
เล่นได้นานถ้าใส่ Fighting Spirit เข้าไป
グリーズマン、
เล่นได้จนจบ 90 นาทีเลยครับ
グリーズマン、グリーズマン、グリーズマン、深くパスをつないで攻め込んでいきます。
ส่วนข้อเสียของกรีซมันน์นะครับ ก็ไม่พ้นความแข็งแกร่งที่รูปร่างไม่ได้สูงมากและตัวไม่ได้ใหญ่หนานะครับ
メッシからグリーズマン、
จึงโดนเบียดง่าย
シュートといきなり足元すくわれてしまいましたね。
แต่มี balance ดีครับจึงสามารถทรงตัวกลับมาได้เร็ว
いやー、強豪同士いきなりスコアが動くゲームになりましたよね。
และเรื่องลูกโหม่งครับกับกระโดด ค่าพลังไม่ได้สูง
シュート
ก็ไม่สามารถไปแย่งโหม่งกับกองกลางและกองหลังของฝ่ายตรงข้ามที่ตัวสูงได้นะครับผม
どうなる。
ข้อเสียกรีซมันน์ร่าง Big Time นะครับมีน้อยมากๆครับ
このパス、シュート、いい反応、
ถ้าเทียบกับค่าพลังต่างๆ
中に戻す。
ที่ยังโดดเด่น
グリーズマン、テオ・エルナンデス、
จากที่ตัวผมเองใช้กรีซมันน์นะครับ
ボールはリベリ、
เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุกนะครับ แต่หลักๆที่เอาไปเล่นจะเป็นตำแหน่ง
リベリからグリーズマン、
AMF ซะส่วนใหญ่นะครับผม
グリーズマンと負担がかかりますね。
เพราะรู้สึกกรีซมันน์เล่นได้เต็มที่ครับและเล่นได้โดดเด่น
そうですね。
เปิดบอลจากด้านข้างก็ได้นะครับ
フランスは2 本目のコーナーキック。
ลูก set piece ลูกนิ่งก็ทำได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดมุมจากทางซ้ายและขวาครับผม
頭だ。決定機でしたが簡単にゴールを割らせません。
ได้ดูและได้หวังผลดีนะครับลูก set piece เนี่ยครับ ลูกเปิดโหม่ง เปิดจากทางด้านซ้ายก็เปิดได้ครับ
頭できた。
ลูก set piece ลูกเตะมุมจากทางด้านขวา ก็มีโอกาสสูงครับผม เพราะเป็นเท้าข้างที่ถนัด ก็เปิดได้เช่นกันครับผม และได้ผลด้วย
頭。
และถ้าได้เข้าเท้าซ้ายเมื่อไหร่คือสังหารครับ เป็นประตูซะส่วนมาก ร่างนี้ครับ อย่าได้ตัดสินใจช้าเลยครับผม
しっかりと決め、
ใครที่กำลังลังเล
ビエラ、
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม
アーチのようなパス
ให้คะแนนร่างนี้เลยครับ 9 เต็ม
と呼んでいた。
10ร่าง Big Time
グリーズマン、こぼれます。
ร่างทีมชาติฝรั่งเศส และสามารถเล่นสโมสรก็ได้ครับ
さらにいった。
ต้องจัดมาแล้วครับผมสำหรับ
さあファーストハーフ見ていきましょ
อองตวนกรีซมัน
う。グリーズマン、決まった。リベリ、
มาดูลูกนี้ครับกามาเวนก้าส่งให้เมสซี่
さあカウンターのチャンスになります。
เมสซี่พีคส่งให้กรีซมันหลุดไปแล้วครับผม
メッシ、マッチアップのシーン、裏を狙っていきます。
กรีซมันหลุดไปแล้ว
抜けてくる、
ยิงนิ่มๆครับผมสวยๆ
どうだ、シュートですが、この後はどうご覧になりますか。
มาครับ เอร์นันเดสให้คูลิต
そうですね。早い段階から決めていけたら最高ですよね。
คูลิตพลิกให้กรีซมันกรีซมันพลิกอีกทีเข้าเท้าขวา
こういったケース
グリーズマン、
ฟับ โอ้โห นิ่มๆครับ เท้าขวาก็ยิงได้
でいきたいですよね。
はい、
เมสซี่ได้บอลครับเมสซี่
さあこのゲームではどんなプレーを見せてくれるのでしょうか。
พลิกกลับมาจ่ายให้กรีซมันกรีซมันก็ล็อก
期待しましょう。メッシ、シュート
พลิกเข้าซ้าย โอ้โห เข้าซ้ายเป็นสังหารครับผมบอกแล้ว
ね。
抜ければチャンス。シュート、ゲット、フランス。
後半最初の時間帯は重要になりますよね。
ขอขอบคุณทุกท่านชาว eFootball นะครับที่รับชม
はい。
ฝากกดถูกใจและฝากกด Subscribe ช่อง AMKUN เพื่อเป็นกำลังใจ และขอฝากอองตวนกรีซมันน์ไว้เพียงเท่านี้
グリーズマン、
แล้วพบกันใหม่
同点、
สวัสดีครับ
フランス。ここでスコアをフラットに。